เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด -19 ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
สถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ระบาดไปทั่วโลกกว่า 209 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ มีผู้ติดเชื้อกว่า 1.4 ล้านคนและเสียชีวิตกว่า 80,000 คนแล้ว สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันที่ 8 เมษายน 2563 ค่ะ เชื้อได้แพร่กระจายไปแล้ว 209 ประเทศทั่วโลก ซึ่งพบผู้ติดเชื้อแล้วตอนนี้ 1,425,868 คน เสียชีวิต 81,977 คนค่ะ รักษาหายแล้วกว่า 301,828 คน โดยประเทศที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ ตอนนี้เป็นสหรัฐอเมริกาค่ะ มีผู้ติดเชื้อนะคะ พุ่งสูงสุดไป 395,675 คนค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก 28,671 คน แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 12,795 คนค่ะส่วนสเปนอยู่เป็นอันดับ 2 ติดเชื้อตอนนี้ 141,942 คน เพิ่มขึ้นมาอีก 5,276 คนค่ะ เสียชีวิต 14,045 คนนะคะ อิตาลีค่ะติดเชื้อตอนนี้ 135,586 คน เพิ่มขึ้นมา 3,039 คน และเสียชีวิตไปนะคะ สูงสุดตอนนี้คือ 17,127 คนค่ะ ขณะที่ฝรั่งเศสตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ 19,069 คนนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 11,059 คนค่ะ ซึ่งเสียชีวิตไป 10,328 คนแล้ว เยอรมนีค่ะอยู่อันดับ 5 ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ 17,663 คน เพิ่มขึ้นมาอีก 4,288 คนค่ะ เสียชีวิตกว่า 2,016 คนส่วนประเทศจีนตอนนี้นะคะก็อยู่อันดับ 6 ของโลกค่ะ มีผู้ติดเชื้อ 81,740 คน ซึ่งเสียชีวิตค่อนข้างคงที่แล้วนะคะ 3,331 คนค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนนี้มีผู้ติดเชื้อนะคะก็ 2,258 คนแล้วค่ะ เพิ่มขึ้นมาเมื่อวานนี้อีก 38 คน ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 27 คน แต่ก็รักษาหายแล้ว 888 คน ซึ่งประเทศไทยตอนนี้อยู่อันดับที่ 43 ของโลกค่ะ มาดูเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยากันบ้างค่ะธนกรคาดว่าการจ่ายเงินเยียวยานะคะวันนี้วันแรกน่าจะอยู่ประมาณ 2.5 แสนคน นายธนกรวังบุญคงชนะค่ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยถึงมาตรการเยียวยา 5,000 บาทค่ะว่าประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยากลุ่มแรกนะคะจะมีการแจ้งผลแล้วก็โอนเงินกันวันนี้ค่ะจะมีประมาณ 250,000 คนนะคะทางนี้การประกาศสิทธิ์จะทยอยประกาศผลแล้วก็จ่ายเงินในแต่ละวันตามลำดับผลการคัดกรองค่ะไม่มีการกำหนดโควต้านะคะว่าจะจ่ายวันละกี่คนสำหรับผู้ที่ใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนไว้จะสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเงินเข้าบัญชีได้เลยทำธุรกรรมทางการเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านบัญชีธนาคารใดที่ผูกไว้ก็ได้แต่คนที่ไม่มีพร้อมเพย์ค่ะเมื่อรับเงินแล้วแนะนำนะคะว่าไปถอนเงินสดจากตู้ ATM หรือ Net Banking เป็นหลักนะคะพยายามอย่าไปที่ธนาคารจำนวนมากเพราะว่าเดี๋ยวก็เสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 อีกค่ะ ขณะที่ฟากของเศรษฐกิจนะคะวชิระมองว่าการที่รัฐขยายการจ่ายเงินเยียวยาโควิดเป็น 6 เดือนนะคะจะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น นายวชิระคุณทวีเทพค่ะผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้านะคะก็เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงการรับเงินเยียวยาผลกระทบโควิด -19 ซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกที่รัฐบาลเริ่มโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนและก็ผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดนะคะในส่วนของกำลังซื้อหรือการจับจ่ายส่วนตัวมองว่าจะเกิดขึ้นน้อยมากเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะกลุ่มคนดังกล่าวมีรายได้ลดลงหรือว่าบางคนตกงานอยู่เงิน 5,000 บาทก็เปรียบเสมือนเงินเดือนค่ะดังนั้นการใช้จ่ายเงินก้อนนี้ก็จะนำออกมาใช้จ่ายเมื่อจำเป็นเท่านั้นขณะที่ความเห็นเรื่องการจ่ายเงินนะคะควรให้กับประชาชนทุกคนนั้นส่วนตัวมองว่าหากรัฐบาลให้กับทุกกลุ่มจะผิดวัตถุประสงค์ที่ต้องการที่จะช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดในครั้งนี้จริงๆค่ะ
ให้คนที่ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็จะมีรายได้เพิ่มโดยอัตโนมัติครับซึ่งตรงนี้อาจจะไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลแต่ว่าถ้าให้กับกลุ่มคนที่เดือดร้อนจริงๆอันนี้เนี่ยจะช่วยเยียวยาในการดำรงชีวิตของเขาได้
ทางนี้นะคะนายวชิระกล่าวปิดท้ายด้วยค่ะว่าการขยายเวลาจ่ายเงินจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็จะช่วยทำให้ภาพรวมไม่ได้แย่ลงไปกว่านี้ค่ะ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.